พังพรพี่เอง
พี่ผา
เร็ว
ไม่ได้เรื่อง เสียกำลังคนไปอีกหนึ่ง
มันคงเป็นคนแถวนี้ มันชำนาญทางกว่า
ขาข้าจะเป็นยังไงมั่งพลาน
พักก่อน พรุ่งนี้คงปวด ทนเอาหน่อยนะ อีกสองวันก็คงหาย
เฮ้ย
ผมขอโทษนะครับ เป็นความผิดของผมเองอะผมเผลอหลับไป
ไม่ใช่หรอกครับ อย่าพังพรตัวแสบนี่สิครับ แอบใส่ผงยาสลบลมเราให้หลับ
พังพร นี่ ร้ายเหมือนกันนะเราเนี่ยฮะ
พังพร ขอโทษ แต่พังพรแค้นมัน
แล้วเราไปเรียนรู้วิธีการลมยามาจากไหนอะ
จากแม่แก่ครับ แม่แก่สอนพังพรหลายอย่างครับ
พวกมันต้องออกตามล่าพวกเราแน่นอนเลย พรุ่งนี้เช้าต้องรีบออกเดินทางแต่เช้านะ
พังพรน่ะ ยิงลูกดอกอาบยาพิษไปโดนขามัน ป่านเนี้ย มันคงตายไปแล้วก็ได้
อืม เราอาจจะไม่โชคดีขนาดนั้นก็ได้นะ
โชคดีนะที่ผาตื่น ตามพังพรมาทัน
อืม มีวิชาเหมือนกันนี่ผา
เปล่าครับ ผมได้ยินเสียงคล้ายๆกับคนที่ผมเจอในป่า คนที่ผมขอให้ช่วยพี่อังกอร์
คอยที
ใครครับคอยที
คอยทีเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพี่ และเจ้าของมีดที่พี่ให้ผาไว้
ผา ผาว่าเราเจอถ้ำน้ำตกไหม
ไม่รู้ครับ ผมมาตามแผนที่ตามคำบอกเล่าของลุงอินนะครับ
นี่ ถ้าเจอบึงหรือน้ำตกอ่ะแวะหน่อยก็ได้นะ อยากอาบน้ำเต็มแก่แล้ว
อังกอร์ก็เหมือนกัน เหนียวตัวไปหมดเลย
อืม
เออ พงพร
นี่
พี่สอนยิงปืนให้เอาไหม
ไม่ต้องหรอก พองพอนะมีไอ้นี่แล้ว
เห็นได้ข่าวผาบอกว่าพังพรมีวิชาเยอะไม่ใช่เหรอ
ก็พอตัว
ถ้างั้นสอนในวิชาที่ทำให้ผู้หญิงชอบให้มั่งดิ
มีแต่วิชาที่ทำให้ผู้ชายชอบอ่ะ เอามา
ไม่เอาดีกว่านะ
พี่คิง พี่คิง นี่ไงพี่น้ำตก เนี่ย
เราได้อาบน้ำกันแล้วล่ะอังกอร์ ไป
งั้นฉันไปหาเสบียงแล้วกันนะ
เฮ้ยฉันไปด้วยคนดิ
เอาเดี๋ยวก่อน รีบกลับมาภายในชั่วโมงนึงนะ ได้ไม่ได้รีบกลับมาก่อนเข้าใจไหม
ครับผมไป
เอาพวกเราอาบน้ำมันตามสบายเลยนะ กว่าผาจะกลับมาอีกอะ
พี่ผา พี่รู้จักพวกนั้นได้ยังไงอะ
ก็ผู้กองกับพี่อังกอร์เขาช่วยเหลือพี่จากโดนหมีขย้ำมาดิ
เหรออืม
แล้วก็ถามลุงอินเรื่องถ้ำน้ำตกนะ ลุงอินเลยพี่พาไปส่ง
นี่แล้วแล้วทำไมอามงถึง
ก็มงหาว่าพี่อังกอร์เออ
มีวิญญาณร้ายสิงอยู่ใช่ไหม
นี่เองรู้ได้ยังไงอ่ะ
อ้าว ก็ฉันน่ะหลานแม่แก่นะ เรื่องนี้ฉันรู้มาตั้งแต่แรกแล้วแต่ฉันน่ะไม่อยากจะพูด
ลุงอินบอกว่า พี่อังกอร์เคราะห์ร้าย ต้องให้พี่พาไปที่ถ้ำน้ำตกให้ได้
พี่ผา ฉันว่าเราอย่ายุ่งเรื่องนี้เลยนะ เราไปจัดการไอ้หมวดฤทธิ์แก้แค้นให้แม่แก่ดีกว่า
ไม่ได้ ลุงอินก็สั่งให้ข้าช่วย
แต่มันไกลนะ และไอ้ถ้ำน้ำตกเนี่ยก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า
เขาช่วยชีวิตข้าไว้นะ ข้าต้องตอบแทน เองกลับหาลุงอินไป
เฮ้ย ไม่เอาอ่ะงั้นงั้นงั้นข้าไปกับพี่ผาด้วยแล้วกัน
แน่ ถ้าไปแล้วห้ามดื้อนะรู้ไหม
เออนะ
นี่เออบ้าเออบออะไร คราวที่แล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้ว ยังจะ
โอ๊ย ขี้
มีคนมา
พี่ พวกนั้นมันไปที่น้ำตกหน้าเลย พี่ผาไปดูสิว่าพวกไหนอ่ะ
สงสัยพวกหัวนี้แน่ๆเลยวะ
จัดการเลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ ยังรีบกลับไปเตือนผู้กองนะ เดี๋ยวข้าจะค่อยตามพวกมันไป รีบไป
แต่พี่ผา
ไม่ต้องเถียงนะ เดี๋ยวไปเจอที่วัด รีบไปลูก ไปสิ
ป่านนี้สองคนน่าน่าจะกลับมาได้แล้วนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาแล้วครับผู้กองสองคนนั่นเอาไวยังไงอะไรดีนะแถมมึงรู้จักเส้นทางดีกว่าพวกเราสิ
แล้วพวกไอ้หมวดลิ้นเนี่ยมันจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ
รออีกเดี๋ยวแล้วค่อยไปตามดีกว่า
โอ้แล้วผา
พี่ผาแยกไปดูพวกไอ้หมวดฤทธิ์ให้พังพรอ่ะพาพวกเราอ่ะไปที่วัดก่อน
รอ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปตามผาเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเองดีกว่าคำพรพาทุกคนล่วงหน้าไปก่อนนะ
เดี๋ยวก็หลงกันหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพาเขารู้จักทางดี
ถ้างั้นรีบไปกับผมพร
ผู้กองคะ ระวังตัวนะคะ
มีใครรู้เส้นทางแถวนี้บ้างไหม
ใครว่าที่อยากจะรู้
แล้วมึงรู้หรือเปล่า ถ้าไม่รู้
ทำไมกูจะต้องบอกมึงด้วย
ไอ้ขมถามต่อ
ยังมีใครรู้เส้นทางแถวนี้อีกไหม
ข้าพอรู้
มีที่พักพอจะซ่อนตัวได้ไหม
มีวัดเก่าอยู่วัดหนึ่งแต่เขาว่ามันน่าจะเรียกว่าป่าช้ามากกว่า
ทำไม
ไม่มีพระอยู่ มีแต่สับเปลือ แต่ก็ยังพอสวดศพได้วะ
ใครอยากได้เงินก็พาข้าไป
ล้อเล่นหรือเปล่าพี่
ทำไมวะ
ผีดุไม่มีใครเขาบ้าเข้าไปที่นั่นกันหรอก
ทุย นักเลงอะไรวะ กลัวแม้กระทั่งผี
มีใครปอดไม่แหกไหมวะ
ข้ากำลังตามล่าคนนอกกฎหมายอยู่ ข้าต้องการคนเพิ่มเดินทางไปกับข้า มีใครสนใจไหม มีรางวัลอย่างงามเว้ย